สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องร่างกายของเราในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok หรือคุณครูพรนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ทำไมนะคะนักเรียนจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้ได้ รับสารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเองนะคะ มาดูการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เรานะคะ วัยทารกคืออายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี วัยก่อนเรียนก็คือ หนึ่งถึงหก ปี วัยเรียน เจ็ดถึงสิบสอง ปี วัยรุ่น สิบสามถึงสิบเก้า ปี วัยหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี วัยกลางคน สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี วัยสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ วัยเด็กนะคะ ก็คือวัยทารก วัยก่อนเรียน วัยเรียน เราจะเรียกว่าวัยเด็กนะ วัยรุ่น อ่า ก็ยังคงอายุที่ สิบสามถึงสิบเก้า ปี ส่วนวัยผู้ใหญ่ก็จะเป็นวัยหนุ่มสาว วัยกลางคน และก็วัยสูงอายุนะคะ มาดูวัยทารกนะคะ วัยทารกเนี่ยจะเป็นช่วงอายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี ฟันน้ำนมเนี่ย เริ่มขึ้นอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน ผิวหนังเริ่มอ่อนนุ่ม ส่วนใหญ่มีสีชมพู มีกล้ามเนื้อน้อย แขนและขางออยู่เกือบตลอด วัยก่อนเรียนนะคะ จะช่วงอายุก็คือ หนึ่งถึงหก ปี รูปร่างค่อยๆยืดตัวออก ใบหน้าและศีรษะจะเล็กลงเมื่อเทียบกับขนาดตัว ความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละ เจ็ดถึงห้า เซนติเมตร แขนขาลำตัวและคอยาว เรียวยาวขึ้น อกและไหล่กว้างขึ้น มือกับเท้าใหญ่และแข็งแรงขึ้น วัยเรียน ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ฟันน้ำนมเริ่มหด มีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ ส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรต่อปี น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม วัยรุ่นช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปี เพศชายเริ่มมีหนวดเครา เสียงห้าว ช่วงก็คือช่วงแรกเพศหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเพศชาย เพศหญิงเริ่มมีประจำเดือน แขนขาเริ่มยาวขึ้น วัยหนุ่มสาวช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี เพศชายไหล่กว้างขนาดของต้นแขนเพิ่มขึ้น เพศชายและหญิงมีพัฒนาการของร่างกายอย่างเต็มที่ เพศหญิงเต้านมและสะโพกเจริญเต็มที่ วัยกลางคนช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี ผิวเริ่มไม่เต่งตึง เคลื่อนไหวเริ่มช้าลง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น สายตาเริ่มยาว หูเริ่มตึง เส้นผมเริ่มหงอก วัยสูงอายุนะคะ ก็ หกสิบ ปีขึ้นไป ผิวหนังแตกแห้งและเหี่ยวย่น ผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลุดร่วง สมองเริ่มเสื่อม กล้ามเนื้อลีบ กระดูกเปราะ วิธีการติดตามการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของตนเองสม่ำเสมออย่างน้อยปีละสองครั้ง สำรวจและจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายตนเอง และนำมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน สังเกตหรือสอบถามเพื่อนในวัยเดียวกันเพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเพื่อน ควรเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี สารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ อ่า อย่างเช่นแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ยำวุ้นเส้น ปลาทอด ต้มยำกุ้ง ผัดผักรวมมิตร ต้มข่าไก่ น้ำพริกปลาทู ข้าวผัด แกงเขียวหวานไก่นะคะ อาหารนะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งนะคะ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วชนิดต่างๆ หมู่ที่สอง เช่น พวกข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล และอาหารแปรรูปจากแป้ง หมู่ที่สามนะคะ ก็จะเป็นพืชผักชนิดต่างๆ หมู่ที่สี่ ผลไม้ชนิดต่างๆ หมู่ที่ห้า ไขมันและน้ำมันจากพืชหรือสัตว์ สารอาหารนะคะ มีหกประเภทได้แก่ น้ำ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และก็ไขมันนะคะ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้พลังงานประโยชน์นะคะ ก็คือจะให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ สารอาหารประเภทโปรตีน ให้พลังงานนะคะ ประโยชน์นะคะ ก็จะสร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อกระดูก ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย สารอาหารประเภทไขมัน ให้พลังงาน ประโยชน์นะคะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นตัวทำละลายวิตามิน A D E และ K โทษของไขมันนะคะ หากร่างกายได้รับไขมันมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดภาวะโรคอ้วน สารอาหารประเภทวิตามินนะคะ วิตามินไม่ให้พลังงาน แต่วิตามินจะช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพดี ประเภทของวิตามินนะคะ วิตามินที่ละลายในน้ำก็จะมี บี หนึ่ง ช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี และช่วยป้องกันโรคเหน็บชา หากขาดจะทำให้เป็นโรคเหน็บชา วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก และช่วยป้องกันการอักเสบที่ตาและปาก หากขาดจะทำให้ริมฝีปากแห้ง ลิ้นแตก ตามัว วิตามินซี ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี หากขาดจะทำให้เลือดออกตามไรฟัน เหงือกบวม วิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ วิตามิน เอ จะช่วยบำรุงสายตา และช่วยบำรุงผิวพรรณ หากขาดก็จะทำให้ผมร่วง ผิวหนังแห้งเป็นสะเก็ด วิตามินดีนะคะ ก็จะช่วยให้กระดูกและฟันเนี่ยแข็งแรง และทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อน หากขาดจะทำให้การจะหากขาดจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า วิตามิน อี ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ หากขาดก็อาจจะทำให้เป็นหมันและมีบุตรยาก วิตามิน เค นะคะ ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว เพื่อห้ามเลือดที่ไหลออกจากบาดแผล หากขาดจะทำให้เลือดแข็งตัวช้าและขออภัยค่ะ หากขาดก็จะทำให้เลือดแข็งตัวช้าเมื่อมีแผล สารอาหารประเภทเกลือแร่ ไม่ให้พลังงานนะคะ แต่จะช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพดี เกลือแร่ที่ควรรู้จักนะคะ แคลเซียมนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและประสาท ผลจากการขาดก็จะทำให้เกิดโรคกระดูกอ่อน กระดูกเปราะ และหักง่าย ฟันผุนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ ก็คือนะคะจะทำหน้าที่รวมกับแคลเซียมนะคะ ในการสร้างกระดูกและฟัน ผลจากการขาดก็จะมีอาการต่างๆ คล้ายกับการขาดแคลเซียมนั่นเอง เหล็กนะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญของสารเฮโมโกลบิน ในเม็ดเลือดแดง ผลของจากการขาดก็จะทำให้เกิดเป็นโรคโลหิตจาง อ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายนะคะ ไอโอดีนนะคะ จะควบคุมการเผาผลาญอาหารให้ให้เกิดพลังงาน ผลจากการขาดก็จะทำให้เป็นโรคคอพอกนะคะ โซเดียมนะคะ โซเดียมจะช่วยควบคุมสมดุลน้ำภายในและภายนอกเซลล์ ผลจากการขาดจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ความดันโลหิตต่ำ และเป็นตะคริวได้ง่าย ฟลูออไรด์นะคะ เป็นสารเคลือบฟันป้องกันฟันผุนะคะ ผลจากการขาดก็จะทำให้ฟันผุได้ง่าย สารอาหารประเภทน้ำไม่ให้พลังงานนะคะ ประโยชน์ของน้ำก็จะช่วยในการขับถ่ายของเสีย เป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยลำเลียงสารในร่างกาย ควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้คงที่นะคะ สัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการ อันนี้เป็นแผนภูมิแท่งแสดงความต้องการพลังงานที่ควรได้รับในหนึ่งวันสำหรับคนไทยนะคะ คุณครูขอนะคะ ยกตัวอย่างนะคะขออภัยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาแล้วนะคะ อ่ะ คุณครูจะเทียบนักเรียน อ่ะ ช่วงวัยของนักเรียนเลยนะคะ ถ้าเป็นวัยรุ่นผู้ชายนะคะ เก้าถึงสิบสอง นะคะ สัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ส่วนวัยรุ่นหญิง เก้าถึงสิบสอง ปีก็จะต้องการอาหารและพลังงานนะคะที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เมื่อเราได้รับพลังงานน้อยหรือมากเกินไปจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานที่น้อยกว่าความต้องการของร่างกายจะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย มึนงง ไม่สดชื่น และไม่มีแรงนะคะ พลังงานที่ได้รับมากมากกว่าพลังงานที่ต้องการ ก็จะเป็นยังไงนะคะ พลังงานที่มากเกินความต้องการของร่างกายก็จะถูกสะสมในรูปของไขมัน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคอ้วน อ่ะ มาดูธงโภชนาการนะคะ กลุ่มข้าวแป้งนะคะ ควรรับประทานปริมาณมากที่สุด แปดถึงสิบสอง ทัพพีต่อวัน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักเลยนะคะ กลุ่มผักและผลไม้นะคะ มีใยอาหารและให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ เราควรรับประทานปริมาณรองลงมาโดยรับประทานผัก สี่ถึงห้า ทัพพีต่อวัน รับประทานผลไม้ สามถึงห้า ส่วนต่อวันนะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์ถั่วไข่และนม ให้สารอาหารประเภทโปรตีนและเกลือแร่ ควรรับประทานปริมาณที่พอเหมาะ โดยรับประทานเนื้อสัตว์ หกถึงสิบสอง หกถึงสิบสอง ช้อนโต๊ะต่อวัน ส่วนนมดื่มได้วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ กลุ่มน้ำมัน น้ำตาล และเกลือ ให้สารอาหารประเภทไขมันและเกลือแร่ ควรรับประทานในปริมาณน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น น้ำนะคะ นอกจากสารอาหารในธงโภชนาการแล้ว น้ำก็เป็นสารอาหารหนึ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้ โดยน้ำเนี่ยช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้เป็นปกติ เราควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ ตัวอย่างเปรียบเทียบสัดส่วนอาหารนะคะ กลุ่มแป้งข้าว อย่างเช่นข้าวสุกหนึ่งทัพพีนะคะ ก็จะเท่ากับบะหมี่หนึ่งก้อนนะคะ ขนมจีนหนึ่งจับ ไอขนมปังหนึ่งแผ่น กลุ่มผักนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ คะน้าหนึ่ง คะน้า คะน้าสุกหนึ่งทัพพี ผักบุ้งจีนหนึ่งทัพพีนะคะ ฟักทองสุกหนึ่งทัพพี แตงกวาดิบสองผลนะคะ กลุ่มผลไม้หนึ่งส่วนเนี่ยนะคะ ก็คือเงาะนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ องุ่น มะละกอสุกนะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์เนื้อหมูสุกเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปลาทู ไข่ไก่ เต้าหู้นะคะ กลุ่มนมนะคะ นมหนึ่งแก้ว โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย นมพองมันเนยหนึ่งแก้วนะคะอ่ะนะคะ ต่อไปเป็นตารางนะคะ ตัวอย่างการเปรียบเทียบสัดส่วนอาหาร เราจะพบว่าการตวงนับปริมาณอาหารนะคะ จะใช้หน่วยแบบครัวเรือนไทย ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้เลยนะคะ การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนะคะ เราควรคำนึงปริมาณและคุณค่าสารอาหารที่ได้รับให้เหมาะสมกับเพศและสภาพแวดล้อมของแต่ละบุคคลนะคะ เช่น วัยเด็กต้องการโปรตีนสูงกว่าปกติเพราะเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต วัยผู้ใหญ่ต้องการโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันสูงกว่าวัยสูงอายุ เพราะเป็นวัยที่ต้องการใช้พลังงานในการทำงานสูง วัยสูงอายุต้องการคาร์โบไฮเดรตและไขมันน้อยลง แต่ต้องการโปรตีนวิตามินเกลือแร่เพื่อนำไปซ่อมแซม และชะลอความเสื่อมของร่างกาย สตรีมีครรภ์ต้องการสารอาหารทุกประเภทสูงกว่าทุกๆวัย เพราะอาหารบางส่วนถูกนำไปใช้เลี้ยงทารกในครรภ์และนำไปผลิตน้ำนม อันนี้เป็นตัวอย่างปริมาณอาหารสำหรับคนไทยในวัยต่างๆที่ควรรับประทานอาหารนะคะ ในหนึ่งวันนะคะ วัยก่อนวัยเรียน วัยเรียนนะคะ วัยหนุ่มสาวนะคะ แล้วก็วัยผู้ใหญ่นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างปริมาณอาหารสำหรับคนไทยนะคะ ในวัยต่างๆได้เลยนะคะ อ่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูเลย วัยก่อนวัยเรียนเนี่ย ไข่นะคะ ก็จะหนึ่งฟอง วัยเรียนก็หนึ่งฟอง วัยหนุ่มสาวก็หนึ่งฟอง ใช่ไหมคะ วัยผู้ใหญ่ เห็นไหมคะ วัยผู้ใหญ่ อ่ะ ครึ่งฟองถึงหนึ่งฟองเหมือนกันนะคะ อ่า นม นักเรียนสังเกตนะคะ นม นมเนี่ย สองถึงสี่ แก้วเลยนะคะ ก่อนวัยเรียน วัยเรียนก็ สามถึงสี่ ส่วนวัยหนุ่มสาวก็ สามถึงสี่ เหมือนกัน วัยผู้ใหญ่ก็จะลดลงมาเหลือ หนึ่ง แก้วนะคะ อ่า มาดูวัตถุเจือปนอาหารนะคะ วัตถุเจือปนอาหารก็คือสารเคมีที่ช่วยเสริมหรือช่วยเพิ่มสมบัติบางอย่างให้กับอาหารนะคะ เช่น วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล สารควบคุมความเป็นกรด สารแต่งกลิ่นสังเคราะห์ วัตถุปรุงอาหาร ปรุงรสอาหาร สารควบคุมความเป็นกรดนะคะ สารให้ความข้นเหนียว สารแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ สีสังเคราะห์ หลักโภชนบัญญัตินะคะ มี เก้า ประการ หนึ่ง กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเอง สอง นะคะ กินข้าวเป็นหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อนะคะ สาม กินพืชผักให้มากและกินผลไม้ให้กินผลไม้เป็นประจำ สี่ นะคะ กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่และถั่วผลไม้แห้งเป็นประจำ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย หก กินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควร เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่หวานจัดและเค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาด ปราศจากสาร ปราศจากการปนเปื้อนนะคะ เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ สรุปนะคะ จึงนะคะ เราเนี่ยจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเอง เพราะอาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ เพราะอาหารช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพดี เพราะอาหารช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ วันนี้คุณครูก็ขอ